สวัสดีค่ะดูเจ้าวัว เจ้าวัวเดินหากินนะคะ ค่ะ สวยมากตัวใหญ่จ้ะ ใจ เอ้า <laughs> พ่อ <laughs> หายังค่ะ หายัง อ๋อเลี้ยงวัวกะ <laughs> เจ้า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  พาเก็บเห็ดนะคะ มีดมีดอู้ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็ดจ้ะเห็ดเห็ดเห็ด นี่ได้เก็บเห็ดแล้วฝนตกดีอุ้ยจากกี้น่ะ คนเอาได้ตะกร้าหนึ่งเลยนะ อุ้ยขาตันมาก นี่นะคะป่าเห็ดค่ะ เดี๋ยวพาไปดู แม่น แม่นแม่นแม่นโอ้ปาดเอาอันเปลือกไอ้เปลือกเป็นออกกำเนาะ อ๋อโดนปวกกินขาเปิ้นนะคะ เห็ดกำลังออกสวยๆเนี่ยค่ะทุกคนจ้า ได้เก็บเห็ดกับเปิ้นแล้วเนี่ยเชียงใหม่นะคะ
เนี่ยนี่หอมดองเนี่ยเหรอ
โอ้ดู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 ทุกคนจ้า
อันนี้ไอ้อย่างนี้ตัวนะ
ทุกคนจ้าทุกคนอุ้ยอุ้ยแม่จ้า โอ้ยเนาะ
ขาวที่
เนี่ยค่ะทุกคนจ้า เห็ดหน้าม้อยเห็ดหน้าม้อย
แต่ยง แต่ลายปุหันจีมันจ้ะแท้ๆตัวขาวๆนี่
อันนี้ บัดใจ
ฮะไม่ใช่เหรอ
วัดหันตัวกระเก็บเลยกะ
เป็นมาท่านี่นะ
บ่ทายบ่ทาย เปิ่นก็จะเก็บของเปิ่นนี่นี่อุ้ยสามดอกคนอุ้ยกำลังสวยเลยพี่ สามดอกเลย นี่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  นี่ค่ะนี่ค่ะ คนจ๋า <laughs> จะมาเก็บจะมาเก็บลำไยใจกัน <laughs> เห็นเห็นพวกนั้น
นั่นนะอันนั้นอันนั้นใจก็
นี่เห็ดแดงเห็ดแดงเห็ดแดง อู้อันนี้พอ หืม โอ้ยลายตาหน่อยนะคะทุกคนจ๋า เห็ดเห็ดเห็ด
อันไหนน้อยแบบหนาแบบต้องเอาเนี่ยมันไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เห็ดอย่างโมหู สีเหลืองเหลือง เห็ดอะไรไม่รู้ นี่เห็ดน้ำ เห็ดแดงโอ้ย มันอย่างมาบาง บ่เอาอ่ะบ่กล้าเอา ค่ะ เห็ดข้าวมิ้นฮะนะ
เรียกว่าเฮ็ดขาว
โอ้ยขี้ดินเยอะ เออบ่หันบ่ตัดสักกำ
ก็ไปช่วยเอาค่ะ
บ่หันบ่ตัดสักกำ
ก็มีกันเลย
อันนี้ใช่เหรอ ใช่อยู่ใช่อยู่ มันกำลังออกอะพี่ อืม โอ้ยโอ้ยบ่ตัดตัวเฮ็ดทำกำก่อน ขอโทษขออภัยนะคะเนอะตื่นเต้น <laughs> ทุกคนจ๋าอุ้ยรอแข็งนะพี่
นั่นแหละ นั่นแหละ
อันนี้ เห็ดทานหรือเปล่า
นั่นนั่นอันนี้กินได้อันนี้จีไม่ให้ยังมองนะ
เออ โอ้ยบ่ตัดนะจ๊ะเนาะขอโทษขออภัยเด้อตื่นเต้น <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเคยเก็บ
ฉันแบบมัน
ค่ะทุกคนจ๋า
แล่แล่นี่
นี่เห็ดขมิ้นได้เก็บขมิ้นเห็ดเมืองเหนือ
ถ้ามันมีสีนี่
นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน
คืออย่างนั้นมีนาเก็บนะเก็บมันบานขาวๆเนี่ย
นี่ค่ะ โอ้ยโอ้ย
มันก็เป็นเฮ็ดได้
โอ้ยตื่นเต้นพี่น้องจ๋า <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นได้เก็บเห็ด
มันเป็นเฮ็ดอยู่กิน
เห็ดขมิ้น เมืองเหนือค่ะ สวยๆเลยค่ะทุกคนจ๋า นี่ได้เก็บเห็ดกับเปิ้ลแล้วทุกคนจ๋า ค่ะ ค่ะที่ได้มาแล้วนะคะทุกคนจ๋า กำลังสวยๆเลยตื่นเต้นมากค่ะ จ้าทุกคนจ๋าโอ้
เนี่ย เนี่ย
มันใช่เหรอพี่
เนี่ยจ้ะ
โอ้
เนี่ยมันจะเฮ็ดขมิ้น
โอ้เห็ดขมิ้นจ้ะเห็ดขมิ้น
ต้นมันใหญ่มันมันนี่
โอ้ มัน มันอยู่ใต้ใบไม้
อืมแต่ละเป็น
เก็บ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 
นี่เนาะ เฮ็ดขมิ้นต้นเนี่ยพวกนั้น
อื ม
มีหลายขมิ้น
มันไม่เอาแล้วอ่ะมันแก่
เราไป
เอาแค่ยอดมันก็พอ
ช่วย ก็ไปช่วยอ่ะพอพอ
ไม่เบิกก็จะมี นี่ค่ะเจอ เจออีกแล้วมันไม่เหมือนทางยุโรปนะจ๊ะเนาะ เห็ดเชียงใหม่จ้า มาเด้อจ้ะเก็บเห็ดด้วยกันนะจ๊ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้นพี่น้องจ้า นี่ค่ะ ดอกเล็กๆก็มี มันไม่มันไม่ได้ออกไปเป็น หมู่ใหญ่ๆเนาะ นี่แหละค่ะคือนี่นะคะคือป่านะคะ ป่าที่เก็บ นะคะเสียงธรรมชาติ เสียงนก เดินหา นะคะนี่คือป่านะคะทุกคนจ้ะ ป่าที่เราเก็บเห็ดกัน เสียงรถมาหาเห็ดหรือเปล่า นี่ค่ะ อุดมสมบูรณ์อยู่ค่ะที่เชียงใหม่ค่ะ ค่ะทุกคนจ้าเห็ดแดงจ้า มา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 ทางนี้มาทางนี้ นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ เห็ดแดงเห็ดแดง นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะ
ต้องมา
อันนี้เห็ดอะไรคะทุกคน
เฮ็ดจะเลาะเฮ็ดแบบนี้ยังอีก
ไม่กล้าเอานะคะเนาะ ไม่เอานะคะอันนี้คุณพี่คุณพี่มองไม่เห็นหรอคะ เห็นเห็นหน้าม้อยเห็นหน้าม้อย นี่ นี่เอาไป
พอหาสีเหลืองเนาะตอนนี้
<laughs> เอาหมดเจอเจออะไรก็เอาหมดค่ะ มากันสองคน
นี่นี่นี่สนใจอยู่นี่
เห็ด เห็ดอะไรคะ
ที่เราเรียกนะคะเจอกัน
<laughs>
เฮ็ดผิดมันวิธีเขาคงให้ที่ขอ
อืม
ที่กินแต่เฮ็ดพิมอันนี้มันเป็นสีอีกนั่นแหละเฮ็ด
นี่ นี่
อันนี้มันน่าจะใช่ เขาลวกเอาเนี่ยนะ
มาเอา
นี่นะอันนี้แม่น่ะ
อันนี้ใจอันนี้บ่ใจ
เออดอกก้านแข็งๆเนาะอันนี้คนละเออ
อันนี้บ่ใจ
คนละเอานี่แม่
<laughs> ต่างคนต่างบุค่อยบอกเก่งเท่าใดเด้อกับเห็ดทุกคนจ้ะ แต่ก็อยากหา เห็นบ้านขายแล้วสะออน ออนซอนหลาย
โอ้เจ๊ไม่เคยรู้สึกว่า
ไหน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 
อันนี้เป็นมุกเลยนะ
ไหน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 
อันนี้นี่เห็นไหม
โอ้โห ถ้าเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบโอ้ยโอ้ยมือมือ
นี่ นี่นี่นี่ นี่
นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคนจ้ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ถ่ายถ่ายรูปก่อน อู้ถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวนะคะ อืมถ่ายรูปเห็ดก่อน นะคะ
โอ้นี่ก็เป็นมุกนะเห็นไหม
จ๋า
เนี่ยที่ขาเป็นมุกเนี่ยเห็นไหม
เก็บก่อนค่ะอู้พี่เกือบเหยียบหลอกไปหลอกใหญ่ใหญ่อะตาที่พี่เดินไปเมื่อกี้อะ ฮ่าทุกคนจ๋า ว้ายฟินมากโอ้แต่ขี้เปอะเยอะ ขี้โคลนเยอะมากเดี๋ยวเข้าไปตัดขาแล้วค่ะเนาะ ทำเวลาทำเวลาจ้ะทุกคนจ้ะ ทำเวลาจะมาเก็บลำไยนะคะจะมาเดินป่าเห็ดก่อนนี่ทุกคนว้าวสุดยอดทุกคนจ้ะ อุ้ยลายตาหน่อยนะคะทุกคนตื่นเต้น ครั้งแรกครั้งแรกเก็บเห็ด
โอ้ปิดปากเห็ดแดงกอนี่แหละ
นี่
แดงเป็น
ดอกใหญ่ ใหญ่สวยเลยค่ะ
ใหญ่อะสีกันนั่นน่ะเนี่ยเนี่ย เห็ดแดงกอเห็นไหม
เนี่ยค่ะทุกคนจ้ะ จ้าจ้าเดี๋ยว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  แดงก่อเพิ่นว่ะ
เออแดงดอกหวง
อันนี้มันโอ้ ปวกกินหมดแล้วค่ะ <laughs> เอาอยู่ก่อน
อืม
แล้ว
จะให้มันหนา มันดี มันเอาไปเก็บ
อืมปวกดูสิคะทุกคนจ้ะปวกขึ้นปวกขึ้นกินขาเขา
มันแมลงกินมันแมลงกินเฮ้ย
ปวกเลยกันแม่ บ่เสียงรถหาเห็ดนั่นนะ มอเตอร์ไซค์ จ้าทุกคนจ้า ดอกกำลังสวยเลยค่ะ ดอกกำลังสวยทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนจ้า เห็นนะคะ นี่ค่ะ แต่ขี้ดินเยอะจ้ะทุกคนจ้า เก็บด้วยความรีบรีบร้อนเนาะค่ะเนาะ อะไรคะ อ่ะฮะ ดูทุกคนจ้ากำลังโผล่จากดินมาค่ะทุกคนจ้ากำลังจะกลับพอดีก็ว่าพอแล้วมาเจอพอดีทางออกค่ะ อู้
ใหญ่นะเด้อ
ตกใจ
เห็ดแดง
ตกใจเห็ด
น้ำใหม่ เนี่ยเนี่ยสีนี่ เนี่ยนี่ก็แม่นอันนี้นะ
ไหนไหน ไหนไหน
เนี่ยสีนี่เนี่ย
เออใช่ใช่ใช่อู้อันนี้สวย
อืมสีมันงาม
เออ นี่สวยค่ะสวย สวยสวยสวย
เอามีดงัดกันละ
เดินเร็วไปหน่อยตะกี้
มีดงัด นี่เนี่ยสีมันเนี่ย
ลายตาขอโทษทีนะคะทุกคน
งาม
อืมขอถ่ายรูปแป๊บนึง ขอถ่ายรูปแป๊บนึง นี่แหมดอกกำลังสวย นี่ ทุกคนจ๋า ตื่นเต้น ถ้าเจอเห็ดปวกจะขนาดไหน นี่ ครั้งแรกในชีวิตที่เก็บเห็ดจ้ะ เออเหรอคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหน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  จะกลับไปบอกว่าพอแล้วยังไปเจออีกเหรอ เนี่ยค่ะทุกคนจ๋า ทุกคนจ๋า
แดงเนี่ยเห็นไหม
โอ้ เนี่ยค่ะอ่ะเก็บมาเก็บมา เก็บมาเลยค่ะ
เนี่ยเห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ นี
มันก็เรามันเราก็เดินมาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
่ มาของฉันเขาไปลงสื่อไปสู้
มันก็ลำตาเนาะ เนาะ ค่ะขมิ้นจ้ะทุกคนจ้ะ เห็ดขมิ้นกำลังออก โอ้ยโอ้ยมดกัด นี่ค่ะทุกคนจ้ะ นี่กำลังสวยเลยทุกคน อยู่ในกอหญ้า นี่ค่ะทุกคนจ้ะ เห็ดขมิ้นเมืองเหนือ หรือว่าเห็ดมันปูเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะทางเหนือจะเป็นดอกลักษณะอย่างนี้นะคะทุกคนจ๋า เห็ดขมิ้นนะคะ จะลักษณะเห็ดนี้จะดอกบางๆจ้ะทุกคนจ๋า นี่ค่ะเหมือนดอกไม้เลยค่ะทุกคนจ๋า
ขมิ้น
ทุกคนจ๋า นี่ค่ะ พอแล้วจะไปทำงานนะคะ ทุกคนจ๋า ได้เยอะพอสมควรอยู่ค่ะ เดินประมาณสามสิบนาทีจ้ะทุกคนจ๋าแต่เราไม่มีเวลามากเนาะค่ะเนาะ จะไปเก็บลำไยมีออเดอร์จ้ะวันนี้ อันนี้คือต้นอะไรคะทุกคนจ๋า Tim เห็นมันสวยจ้ะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ป่า ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นการ เอ่อ เป็นการทำคลิปต่อๆไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ พี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ